ต่อไปพืชที่ควรให้ทานอีกพืชตระกูลหัวบนดิน อะไรบ้างล่ะมันมีสารอินโดทรี อินโดทรีชื่อเต็มๆ indole three carbinol พวกนี้ค่ะฟื้นฟูฮอร์โมนดีมาก พวกบรอกโคลีพวกอะไรตระกูลกระหล่ำกระหล่ำดอกกระหล่ำปลีอะไรที่มันเป็นผักที่หัวขึ้นมาบนดินเนี่ยค่ะมันจะมีสารกลุ่มนี้จะมีสารที่ปรับสมดุลฮอร์โมนได้ดีชื่อ indole three carbinol นะคะต่อไปพืชหัวใต้ดินพวกนี้มันดีนะหัวใต้ดินหัวบนดินเนี่ยเอ่อพวกหัวใต้ดินก็คือพวกกระเทียมกระเทียมนี่มันมีสารไอราซินนะอันนี้จะลดไขมันในหลอดเลือดเรารู้อยู่แล้วว่าให้กินกระเทียมลดไขมันใช่ไหมลดไขมันในหลอดเลือดลดความดันอ่ะระบบสมดุลในร่างกายคุณก็ดีขึ้นแล้วแถมสารไอราซินในกระเทียมเนี่ยช่วยเรื่องเรื่องสมรรถภาพทางเพศเลยค่ะอืมเรื่องปรับการไหลเวียนเลือดเรื่องสมดุลเพศเลยค่ะก็หากินกระเทียมเลยนะคะ และถ้าจะแนะนำอีกทีอันนึงก็คือกินพวกผักพืชผักที่มีสารไนตริกออกไซด์สูงๆ เพราะไนตริกออกไซด์นี่หมอเคยพูดหลายคลิปแล้วว่าได้รางวัลโนเบลเลยนะว่ามันทำให้เลือดหลอดเลือดเรายืดหยุ่นดีขยายหลอดเลือดแล้ว red blood cell เม็ดเลือดก็จะจับออกซิเจนเนี่ยไปสู่เซลล์ได้เพิ่มขึ้นเป็นสี่ร้อยเท่าเขาได้รางวัลโนเบลงั้นหาพืชผักที่มีไนตริกออกไซด์สูงๆทานค่ะคุณจะปรับให้หลอดเลือดคุณดีสมดุลฮอร์โมนคุณดีคุณก็ต้องทานกลุ่มพวกนี้นะคะเพราะว่ามันทำให้เลือดเพิ่มไปเลี้ยงเซลล์ออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์เพิ่มขึ้นเป็นสี่ร้อยเท่าซึ่งอะไรบ้างล่ะที่มีสารไนตริกออกไซด์สูงที่เด่นที่สุดก็คือบีทรูทค่ะบีทรูททานเลยมีสารบีทานินแดงๆอ่ะหรือที่จริงในแตงโมก็มีนะมีสารเซอร์ทูรินเอออันนี้ก็เป็นเพิ่มไนตริกออกไซด์เหมือนกันนะคะ และตัวที่สำคัญอีกถ้าให้หมอแนะนำคือ flaxseed ได้ทั้งโอเมก้าสามด้วยนะ แล้วแถมมันเป็นเขาเรียกว่า the most powerful plant เป็นพืชผักที่มีประโยชน์มากๆ มันมีสารลิกแนนในเม็ด flaxseed มากกว่าพวกเม็ดๆทั่วไปเนี่ยถึงแปดร้อยเท่านะ ในใน flaxseed มันมีไฟโตเอสโตรเจนเป็นเอสโตรเจนดีจากธรรมชาติเข้าไป มันก็จะไปกีดกันที่ซีโนเอสโตรเจนคิดหรอว่าเราไม่ได้รับถุงพลาสติกที่เราซื้อเข้ามาเราก็แบบเออเลือกถุงพลาสติกที่ทนร้อนได้แล้วนะ แต่จริงๆแล้วทนร้อนก็ยังมีซีโนเอสโตรเจนอยู่ในถุงนั้นค่ะ เออแล้วกล่องโฟมเราอาหารเราซื้อก๋วยเตี๋ยวมาทานที่บ้านสั่ง Grab มาส่งโอ้ตายเหมือนกันค่ะมันได้สารเหมือนเหมือนกันซึ่งเราควรจะกิน flaxseed เข้าไปมันเป็นไฟโตเอสโตรเจนจะไปบล็อกซีโนเอสโตรเจนเพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนได้ดีมากชายหญิงทานได้หมดเลยนะนี่หมอว่าพูดแบบว่าเออเรื่องฮอร์โมนเพศชายแต่แท้จริงแล้วอาหารของผู้ชายกับผู้หญิงทานด้วยกันได้ค่ะผู้หญิงกับผู้ชายไม่ต้องนั่งแยกโต๊ะกันฉันเป็นเพศชายฉันต้องกินอาหารกลุ่มนี้ผู้หญิงต้องอันนี้จริงๆแล้วปรับสมดุลฮอร์โมนมันก็สมดุลทั้งชายทั้งหญิงแล้วค่ะนะคะอ่าแล้วก็หาทานสารต้านอนุมูลอิสระที่เด่นๆเลยที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดและฮอร์โมนนะก็คือกลุ่มฟลาโวนอยด์หามาทานฟลาโวนอยด์มีไหนไหนบ้างคะแปะก๊วยผักขมปวยเล้งทับทิมทับทิมนี่ฟลาโวนอยด์ก็สูงช่วยบำรุงปรับสมดุลฮอร์โมนได้ดีมากแล้วก็สารที่เด่นๆซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระสมมติคุณจะไปซื้อทานเนี่ยซื้อเทอร์พีนเทอร์พีนเนี่ยก็เป็น สารที่ เขาบอกว่าเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้เกือบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากินต่อเนื่อง หก เดือนนะ ซึ่งอยู่ในอะไรรู้ไหมคะ สารสกัดจากใบแปะก๊วย อืม มันทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นมาก ปรับสมดุลฮอร์โมนมาก เพราะมีสารเทอร์ปีน มีฟลาโวนอยด์เมื่อกี้ในผักป๊วยเล้งต่างๆ ใช่ไหม แปะก๊วย เอ้ย สารสกัดจากใบแปะก๊วยก็มีเทอร์ปีน ไลโคปีนจากมะเขือเทศ อันนี้ก็ดีมาก ช่วยเรื่องต่อมลูกหมาก ช่วยเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนต่างๆได้ดี แต่ไม่ใช่แต่ช่วยแต่ผู้ชายนะ หมอก็ทานไลโคปีนนะมะเขือเทศทานตลอดนะ เพราะว่าช่วยผิวพรรณ ช่วยลดต้านอนุมูลอิสระ ลดการเกิดมะเร็งเต้านมได้หมดค่ะ มันไม่ใช่แต่ว่าแต่เอาแต่ผู้ชายอย่างเดียว งั้นก็คือให้หาพวกกลุ่มนี้ไลโคปีน เอ่อ เทอร์ปีน ฟลาโวนอยด์ อะไรพวกนี้ซึ่งอยู่ในพืชผักทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่ต้องจำให้วุ่นวาย และหลักๆอีกอันหนึ่งช่วยโดนแดด เพราะเขาบอกว่าแสงแดดทำให้ผิวเราหลั่งวิตามินดีใช่ไหม วิตามินดีเนี่ยค่ะจะช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายและช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้ดีมาก เป็นตัวที่ปรับสมดุลฮอร์โมนเลยอ่ะ เป็นวิตามินแห่งชีวิต ช่วยโดนแดดเลยค่ะ ถ้าคุณแบบว่าเออเทสโทสเตอโรนฉันต่ำมากแล้ว ฉันรู้สึกร่างกายฉันไม่มีพลังไม่มีแรงไปเดินโดนแดด เดี๋ยวจะสดชื่น fresh ขึ้นมานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าใส่กางเกงในรัด บางคนนี่รัดติ้ว ใส่กางเกงข้างนอกนี่รัดเป็นขาเดฟเลยติ้วเกินไปค่ะ รู้ไหมคะว่าอัณฑะเนี่ยธรรมชาติก็สร้างให้มาให้มันห้อย ห้อยออกมาอุณหภูมิจะต่ำกว่าร่างกายนะ มันจะสร้างเทสโทสเตอโรนได้ดี สร้างสเปิร์ม สร้างเทสโทสเตอโรนทุกอย่างได้ดีค่ะ คุณใส่ฟิตรัดติ้วให้มันเข้าไปอยู่ในร่างกาย โอ้โห อุณหภูมิร่างกายขึ้นมาก็สูง เลือดไหลเวียนก็ไปโดนกางเกงในรัดกั้น การไหลเวียนเลือดก็ไม่ดี อย่าใส่รัดเกินไปค่ะ งั้นเนี่ยเป็นข้อพวกนี้ที่ที่หมอบอกหาอะไรพวกนี้มาทาน แล้วบางคนถามว่าไม่สะดวกอะหมอ โห ใน ไบโอดีพลัส นี่แทบครบเลยอะ ครบเลยใน ไบโอดีพลัส มีทั้งบีทรูท แฟลกซีด ไลโคปีน ใช่ไหม จากมะเขือเทศของหมอจากธรรมชาติหมดนะ สารสกัดจากใบแปะก๊วยกระชาย แล้วบางคนถามว่าผู้หญิงกินไม่ได้เหรอคะ อะไรที่มันกินไม่ได้ มะเขือเทศผู้หญิงกินไม่ได้หรอ สารสกัดจากใบแปะก๊วยบำรุง แฟลกซีดนี่หมอก็ทาน คือเป็นตัวปรับสมดุลฮอร์โมน อ่า เป็นตัวปรับสมดุลฮอร์โมน เป็นตัวดูแลหลอดเลือดค่ะ ก็ทานได้ แต่หมอไม่ได้แนะนำว่า เฮ้ย คุณทานไบโอดีพลัส แล้วคุณก็ไม่หลับไม่นอน เออ ไม่ไปโดนแดด โดนแดดเลย อ่ะ ถ้าคนไม่สะดวกโดนแดดก็วิตามินดี คือหมอทำเนี่ยเพื่อตอบสนองกับตัวเอง แล้วก็ทุกคนที่เรียกร้องมาว่าเออยังไง เพราะว่าเราต้องการทำที่มันมีคุณภาพอะค่ะ ชีวิตามินดีเนี่ยปกติถ้าเพื่อนโดนแดดได้โดน ไม่ต้องมานั่งเสียเวลากิน แถมได้อย่างอื่นด้วยเดินสดชื่นจิตใจผ่อนคลาย แต่ถ้าไม่ได้โดนชีวิตฉันไม่ได้โดนน่ะ เออ แล้วจะยอมขาดหรอ เราก็กินวิตามินดีเพื่อปรับเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ปรับระบบสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย เพราะมันคือวิตามินแห่งชีวิต ถูกไหม ซึ่งไม่ควรกินเยอะค่ะ เพราะมันเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน มันสะสมได้ งั้นบางครั้งไปที่โรงพยาบาลหมอเขาจะให้แบบ อ้าว คุณวิตามินดีขาด ให้วิตามินดี ที่โรงพยาบาลจะมีแต่ ดี สอง แต่จริงๆแล้ว ดี สาม ดีกว่าเยอะค่ะ แล้วก็ ดี สอง ของที่โรงพยาบาลจะให้ทีนึงอ่ะ สองหมื่น ยูนิต หมื่น ยูนิต ซึ่งมันก็สะสมอยู่ในร่างกายแล้วค่อยๆทยอยออกมาใช้ ซึ่งการศึกษาเขาบอกว่าทานวันละนิดๆเนี่ย ใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปดีกว่าที่กินพีคเข้าไปแล้วค่อยๆทยอยออกมาใช้ งั้นของหมอนี่ใส่ สามพันห้าร้อย ไอ ยู นะ ก็คือแบบว่าพอไม่ไม่ควรเกิน ห้าพัน ต่อวันน่ะก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ร่างกายก็เอามาใช้ในระบบเผาผลาญได้หมดค่ะอ่าแล้วก็มีวิตามิน เค สอง ในวิตามิน ดี อีกนะมาช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดแล้วก็เก็บแคลเซียมได้ถูกที่ถูกทางแคปซูลของหมอนี่จากผักนะไม่ต้องห่วงว่าจะมีเจลาตินจากสัตว์อะไรเข้าไปก่อกวนนะคะก็คือเราก็เลือกตามที่เราถ้าเราโดนแดดอยู่แล้วทำงานอยู่กลางแจ้งอยู่แล้วจะมากินทำไมวิตามินดีใช่ไหมหรือถ้าเราปึงปังอยู่แล้วไบโอดีพลัสไม่จำเป็นต้องกินก็ได้แต่ถ้า ถ้าบางคนไม่ได้แค่เรื่องเพศนะเรื่องแบบเบาหวานความดันหลอดเลือดไม่ดีคุณก็ต้องกิน flaxseed ไลโคปีนอ่าบีทรูทอะไรพวกนี้มันเพิ่มไนตริกออกไซด์ให้เลือดไปเลี้ยงเยอะๆเซลล์ต่างๆคุณก็จะสดชื่นขึ้นดีขึ้น งั้นไบโอดีพลัสมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเพศอย่างเดียวแต่มันก็เด่นเรื่องแบบปรับสมดุลฮอร์โมนไงทั้งชายทั้งหญิงร้อนวูบร้อนวาบมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องเลือดหลอดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อ่านะคะหรือไม่โอเมก้าสามเนี่ยหมอบอกแล้วให้หาปลาเปลือกินเพื่อจะเป็นไขมันที่ดีในการผลิตเทสโทสเตอโรนคุณไม่สะดวกก็โอเมก้าสามพัทคือหมอทำมาอะไรก็แล้วถามว่าจะต้องกินอะไรบ้างคะก็แล้วแต่คุณน่ะก็คุณกินโอเมก้าร่างกายขาดไขมันดีไหมอ่ะร่างกายขาดโดนแดดไหม ร่างกายหลอดเลือดสมดุลฮอร์โมนดีไหมแม้แต่โปรเบต้าเนี่ยค่ะขมิ้นชันเออขมิ้นชันนี่ก็ชัดเจนมากเลยนะเป็นสารกลุ่มต้านอนุมูลอิสระที่มีเคอร์คูมินอันนี้ก็ลดการอักเสบในร่างกายปรับสมดุลฮอร์โมนได้ดีนั่นคือเมื่อกี้มันมีไลโคปีนเทอร์ปีนฟลาโวนอยด์เคอร์คูมินพวกนี้ค่ะก็อยู่ในโปรเบต้าโปรเบต้าก็มีทั้งขมิ้นชันมะรุมมะขามป้อมอ่าใช่ไหมเบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระก็แล้วแต่ว่าคุณเป็นโรคไหนมาบางคนบอกมันต่างกันยังไงคะมันก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละคนและทั้งหมดนี้คือแค่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคุณต้องไปปรับเปลี่ยนตัวเองด้วย ใช่ไหมเอ่อถึงเหมือนคุณกินแคลแอลแคลเซียมที่มีประโยชน์เข้าไปเป็นแคลเซียมจากข้าวโพดดูดซึมได้ดีถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหมือนแคลเซียมทั่วไปที่ดูดซึม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้น้ำเป็นตัวทำลายคือดีมากแต่คุณไปนั่งขัดสมาธิทั้งวี่ทั้งวันเอ่อนั่งเป็นสิบชั่วโมงนั่งสมาธิอยู่ไม่ได้เคลื่อนกายออกกำลังกายไม่ออกเลยปล่อยตัวจนอ้วนฉุกระดูกมันก็ยังไงคะมันก็บางก็พูนอยู่ดีทุกอย่างมันหลายปัจจัยค่ะมันไม่ใช่อย่างเดียวปล่อยน้ำหนักขึ้นเดือนละโลโลโลกระดูกข้อเข่ารับไม่ได้จะกินแคลแอลไปเทถล่มทั้งขวดมันก็ไม่ใช่มันหลายปัจจัยจริงๆค่ะงั้นเนี่ยหมอก็มาพูดว่าเออผลิตภัณฑ์หมอก็มีตอบสนองแต่แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอื่นๆหรือถ้าไม่สะดวกในการผลิตภัณฑ์งบไม่เพียงพอก็กินเลยค่ะหาซื้อ flaxseed อะไรมาทานเลยปลาเปลือทานแต่ขอแค่อย่าเกินสองครั้งต่ออาทิตย์กลัวโลหะหนักนะคะก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ว่าเทสโทสเตอโรนเป็นฮอร์โมนที่สำคัญในผู้ชายดูแลเขาให้คือโดยลดการอักเสบในร่างกายและเสริมพวกไนตริกออกไซด์บีทรูทเข้าไปเลยนะคะโอเคค่ะสนใจผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อน้องแอดมินได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าใครดูช่องทางไหนกดหัวใจมาบ้างก็ได้ค่ะเป็นการ participate ส่งความสัมพันธ์กันโอเคค่ะคิดถึงนะคะติดตามกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ